well when... when... คาคอนเนอร์ Corner, มุมดีๆที่มีแต่เรื่องดีๆเรื่องรถมือสองมุมของคนรักรถมือสองทั้งซื้อขายแลกเปลี่ยนที่เราใส่ใจในทุกรายละเอียดของรถมือสองและลูกค้าคนสำคัญรถต้องฉันยอดกับลูกค้าชั้นเยี่ยมออารถง่ายๆเท่าที่คุณคิดอุ่นใจในทุกรายละเอียดที่คาคอนเนอร์พร้อมโซนคาแขรที่คลีนคอนเนอร์มุมล้างรถระดับมาตรฐานกับปรสสดพิเศษล้างรถครบสามครา ล้างฟรีหนึ่งครั้งและโซนกาแฟาที่โกปีเดวอคขามุมคลาสสิกของคอกาแฟากับอีกหนึ่งโปรพิเศษ1ื่ครบ10ก้วฟรี1แก้วมาตรฐานทุกการบริการอุ่นใจในทุกรายละเอียดเรื่องรถมือสองและทุกโซนบริการที่คาคอนเนอร์ตรงข้ามป่าทางเขาวัดถ้ำเสือเดืองบิกซีกระบี่คาคอนเนอร์โทรศูนย์เจ็ดห้าหกามสอ แปดสีเก้าจดและ0805333386รถสวยรถดีมีที่คาคอนเนอร์คาคน์นอร์ เจดีผูกรีเราคือบริษัทสร้างสระว่ายน้ำออกแบบสระว่ายน้ำเราสร้างเสร็จภายใน1 0ถึง20วันพร้อมรับประกันโครงสร้างยาวนานถึง10ปีไม่ว่าจะเป็นสระประเภท IP l ีลายน้ำผูสแกรนิตคอมโพสิตผูคอนกรีตผูทริปิคอสปาผูและเรายังมีอ่างจชกุซี่ทุกอบซาวนา่าสปาและจําหน่ายอุปกรณ์สระว่ายน้ำทุกชนิดเจดี Po ูมาตรฐานระดับโลกมีมาตรฐานการผลิตและโรงงานระดับสากลเป็นบริษัทรายแรกของประเทศไทยที่ได้รับมาตรฐาน ISO 9000 ถึง2,000ติดต่อเจดีพูกระบีโทรศัพท์075-623-178 075-623-179เจดีพูกระบีตั้งอยู่เลขที่12ถนนมหาราชตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ www.jd.pools.com เจดี o ูส World Class Standard ISO 9000มาตรฐานสากลระดับโลกที่คุณไว้วางใจ เจดีพูดจีออกระบี่เพลรักกาแฟไม่ยากอีกแล้วครับสำหรับการหาของฝากจากเมืองกระบี่ให้ประทับใจทั้งความอร่อยราคาถูกใจอาหารทะเลปลารูปราคาถูกขนมเต้าซ้อขนมกบเคี้ยวมากมายเรามีโรงงานผลิตเองต้องยกให้ร้านจีออและถ้าหากว่าคุณกำลังนึกถึงและต้องการเครื่องประดับมุกกระบี่เพลเป็นของฝากที่ประทับใจกับไข่มุกน้ำเค็มแท้ ราคาถูกกว่าท้องตลาดเพราะเรามีฟาร์มเลี้ยงมุกเองมีใบรับประกันและอีกมากมายสําหรับเครื่องประดับที่ทํามาจากไข่มุกรอคุณอยู่ที่ร้านกระบี่เพและถ้าหากว่าคุณหนื่อยแวะจิบกาแฟสดสักนิดสิครับเดินตรงมาเลยที่ร้านรัตกาแฟ เรามีกาแฟสดและขนมอร่อยๆให้คุณรับประทานพิเศษของคุณนั่นคือฟรีอินเทอร์เน็ตทั้ง3ที่นี้รอคุณอยู่ที่ร้านจี้ออสาขาคลองจิลาจากสีีแยกคลองจิลามุ่งหน้าไปยังอ่าวพระนางเพียง1กิโลเมตรเท่านั้นอย่าลืมนะครับจี้ออกระบีบเพลรักกาแฟรอคุณอยู่ที่ร้านจี้ออสาขาคลองจิลา ท่านผู <S <S ้ชมมาอยู่ที่หน้าโรงเรียนเทศบาลศาครับซึ่งอยู่ตรงแยกช้างนะครับจะบอกว่าแถวนี้ครับข้างซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้ครับมีร้านไก่ทอดอีกร้านนึงงแบบเป็นร้านไก่ทอดที่สุดยอดมากเปิดมานานครับจะีางท่านผู้ชมไปดูว่าร้านนี้มีเคล็ดลับอะไรครับตามไหมครับ Can have a little พอทอดไปสดเดี๋ยวก็ดับยังไม่บอกว่าพอไปทุกอย่างมันกะมินมินมันพายดับไหมมินพายดัหมันในน้ำมันนี่ก็ไให้ต่อเติมส่งต่างกัแล้วนะก็โอนก็ติดตงเลยเุดมปอกประมาณนะนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของร้านกุหาบนะครับสวัสดีครับกุหาบครับแล้วเออ อยากจะทราบว่าก่อนที่มันเปิดนี่ไปเป็นเหมือนใครกันนะครับขายรวมคนมาตั้งครับขายกัน้ำจิ้มจีนุ่ยอ๋อครับไม่ใช่น้จินไก่ทอดอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับแล้วเคล็รับของไก่ทอดคืออะไรทับมิ้นครับรับนน้ำมันใหม่ครับท็อบโบล่าครับสูตรไก่ทอดทมิ้งของโบล่าเนี่ยครับขายมาตั้ประมาณกี่ปีแล้วครับประมาณสิบแปดปีครับแปดปียี่สิบปีได้แล้วครับโอ้โหเป็นสูตรที่ยาวนานมากครับเราไปชิมกันก่อนว่าสูตรของโบล่าจะอร่อยผมเชื่อเลยครับไปครับ ร้านจีออบเกอรี่เปิดบริการแล้วที่ร้านของฝากจีออขนมเค้กใหม่สดจากเตาทุกวันรวมถึงคุกกี้เม็ดม่วงหิม,มพานต์ที่ขึ้นชื่อถ้ามาร้านนี้ต้องซื้อเค้กส้มและคุกกี้เป็นของฝากติดมือกลับบ้านนอกจากนี้เรายังมีอาหารและเครื่องดื่มในรูปแบบหลากหลายทั้งอาหารไทยและฝรั่งพร้อมกับอาหารที่ผสมผสานกลิ่นไอของปักใต้อร่อยอ ชุดข้าวบวกน้ำพริกกุ้งเสียบไข่เจียวกุ้งบวกซุปสูตรดั้งเดิมของร้านจีออเรามีอาหารชุดอาหารจานเดียวแบบอร่อยสะดวกรวดเร็วและอิ่มท้องรวมถึงอาหารทานเล่นขึ้นชื่อที่ต้องชิมก็คือไก่กรอบซอสมะนาวและยำจีออสูตรเด็ดของร้านบรรยากาศสบายๆแอร์เย็นๆฟังเพลงเบาๆและทานเบเกอรีร่อร่อยๆพร้อมด้วยเมนูเครื่องดื่มสุขภาพมะม่วงปัน่น สำหรับคอกาแฟลิ้มลองกาแฟปั่นเม็ดมะม่วงและกาแฟเย็นน้ำพึ่งสดที่เป็นสูตรลับเฉพาะร้านเราเท่านั้นร้านจีออรเบเกอรี่เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่9น้นาฬิกาถึง18นาฬิกา30นาที Camilla or up I go next door What'd you, do What'd you do that for When you first left me, I didn't know what to say. I never been on my own that way. Just sat by myself all day. เมือ่อกี้ก็กินหนังไก่ก็อร่อยนะนี่ถ้ากินแบบเนื้อหนังค่ะข้าวเหนียวขรงพวกันเด็ดสดขนาดไหนครับสดร้อนๆเลยครับมีไก่กัดเองนะครับผมร้อนเลยไม่ใช่เพราะไก่ครับข้าเหนียวก็นุ่มอย่างนี้นะข้าวเหนียว กุร้านนี่แบบอาวุถึงชื่อครับกุร้านครับเวลาเปิดเวลาปิดของร้านนี่กี่โมงครับเปิดเวลาตีสองครึ่งครับสองครึ่งครับตอนเที่ยงตอนเที่ยงครึ่งถึงกี่โมงครับมีห้าโมงครึ่งห้าโมงที่วันหยุดไหมครับไม่มีวันหยุดครับอ๋อหยุดจะเข้าปัญจาเลยอ๋อเข้าปัญญาครับเออร้านอยากจะฝากอะไรทางท่านชมทางบ้านไหมครับหรือว่าลูกค้าประจําทางบ้านที่ดูรายการที่อยู่ครับ ก็มาลับประกาศแนครับ <c oughs> ไม่ปิดลังนะครับไม่ปิดลังครับสุดยอดครับโอ้โหกำลังรอสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้พบนเทปหน้าว่าเราจะพาไปเราที่ไหนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ